มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของอาทิตย์ ดาวสว่างกันบ้างกับนักเตะที่มีข่าวฉาวในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมากับล่าสุดมีภาพหลุดที่ไปฝึกซ้อมกับสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี แล้วเจ้าตัวก็มีการโพสต์อำลาในอินสตาแกรมของเจ้าตัวด้วยนะครับ อาทิตย์ ดาวสว่างครับกองหลังวัย ยี่สิบสาม ปี มีภาพหลุดที่ลงฝึกซ้อมสนามแพท สเตเดียมถิ่นของการท่าเรือ ก็ก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัวมีการโพสต์ผ่าน ไอ จี อำลาแฟนบอลด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการอำลากองเชียร์ย่านเมืองทองก่อนจะมุ่งหน้าสู่ทีมดังย่านคลองเตยนะครับ โดยเจ้าตัวหลุดจากแผนการทำทีมของโค้ชธชตวัน ศรีปานกุซือปัจจุบันนะครับหลังจากที่มีทางด้านของนักเตะจากบราซิลนะครับอาบรันเต้เข้ามาเป็นตัวหลักส่วนแบ็คขวาที่เจ้าตัวสามารถเล่นได้ก็ยังคงเป็นตำแหน่งของทริสตองโดทำให้ไม่มีตำแหน่งที่จะให้อาทิตย์ลงก็เลยมีการน่าจะปล่อยตัวให้กับทางด้านของสโมสรการท่าเรือยืมหนึ่งฤดูกาลนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวคราวว่าตกเป็นข่าวฉาวคดีพรากผู้เยาว์จนถูกสโมสรลงโทษตัดเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาครึ่งปีด้วยกันครับ การท่าเรือตอนนี้ผลงานยอดเยี่ยมครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ของฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน